สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณคุณทั้งสิบสองราศีว่าในเดือนเมษายนนี้จะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะประจำเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ค่ะลูกแก้วของเทพมานะคะหมายถึงเทพแห่งสงครามการต่อสู้ค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับภาระของงานนะคะมีการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะแล้วก็งานแต่ละตัวที่คุณเข้าไปทำเนี่ยนะคะค่อนข้างจะมีปัญหามีอุปสรรคมากมายเลยทีเดียวค่ะนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่งานที่คุณทำนะคะใช้ความอดทนอย่างสูงค่ะแล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จในที่สุดไพ่เดอะซันฉายแสงนะคะหมายถึงความความมีชื่อเสียงความสำเร็จจากการงานที่คุณได้ลงมือกระทำแม้จะผ่านอุปสรรคมาอย่างมากมายนะคะผ่านในเรื่องของความลำบากอย่างโชคโชนแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะความสมหวังความมีชื่อเสียงก็จะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันดีกว่านะคะการเงินเกิดอาการเซ็งๆเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตนเองได้รับนักนะคะเรียกได้ว่าคุณทำงานมากแต่ว่าการเงินได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะก็อาจจะทำให้คุณเกิดรู้สึกความเบื่อหน่ายเข้าไปบ้างนะคะก็ลองหาในการต่อรองการเจรจานะคะการเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงินการทองนะคะก็อาจจะต้องอาศัยหุ้นส่วนนะคะหรือผู้ร่วมมือหรือเป็นลักษณะของการมีบัดดี้นะคะคอยเป็นคนช่วยพูดช่วยเจรจาให้นะคะถึงจะเหมาะสมกว่าถ้าสำหรับใครที่คิดอยากจะลงทุนนะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนักในเรื่องของการลงทุนคนเดียวก็ควรหาหุ้นส่วนมาร่วมด้วยนะคะการลงทุนนั้นถึงว่าจะไปได้รอดและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะเรามาดูกันเรื่องของความรักกันดีกว่านะคะความรักได้ไพ่เดวิลขึ้นมาค่ะระวังนะคะว่าคนที่ไม่มีคู่เนี่ยนะคะจะตกเข้าไปอยู่ในเรื่องของ ตกหลุมเสน่ห์หรือตกบ่วงเสน่ห์ของเพศตรงข้ามได้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ขอให้ดูดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเปรียบเขานะคะเพราะเขาจะมาหาผลประโยชน์จากคุณมากกว่าที่จะมาให้คุณเนี่ยนะคะมีความสุขกายสบายใจหรือเป็นลักษณะของ การที่แบบว่าจะ ใฝ่ฝันถึงอนาคตร่วมกันเนี่ยคงจะยากนิดหนึ่งนะคะแต่สำหรับรายที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเขาบอกว่านะคะคู่รักเนี่ยก็มักจะทำอะไรตามใจตามอารมณ์นะคะไม่ค่อยที่จะ ยืดหยุ่นในเรื่องของความรักต่อกันนะคะก็อาจจะมีปัญหากันได้ง่ายๆนะคะโดยเฉพาะนะคะเพศชายค่ะระวังการเที่ยวเตร่ยามค่ำคืนนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะเผลอไผลออกนอกลู่นอกทางกันได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้ค่ะ